ค่ะพบกับช่อง ฮาร์ทบีท ลำเพลิน Channel นะครับมื้อนี้ฮอดแล้วนะครับ บ้านไร่ทามตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ
สวัสดีครับน้องชาย channel
<laughs> หัวแสบหัวหน่วงเด้อสูอีหมู ตอนนี้สาดหน้าฮ้านเต็มแล้วพี่น้อง นี่ทางพุ่นเต็มแล้ว เวทีแล้วแล้วพี่น้องเพิ่นมาเต็มเมื่อคืน รถบัสก็เพิ่งมาฮอดว่าหั้นนี่พี่น้อง ก็บ่ถึงกับแคบมากเด้อพี่น้อง มีโบสถ์อยู่หน้าเวที อันนี้ว่ายายกุ้ง อันนี้หลังเวทีพี่น้อง ติดคลองน้ำ คลองน้ำหลังเวที ก็ถือว่ากว้างอยู่เนาะ ก็กว้างอยู่นะ เออ กว้างอยู่ ก็ได้อยู่นะ รอจัดของพี่น้อง เด็กน้อยกำลังมาฮอด ถ่ากันเอาลังลงจากรถ ลงจากรถคันนี้ คันเขียวๆสาวเนี่ย พู้นแม่ใหญ่จื้นเลานอนอยู่พี่น้อง นอนชิลอยู่พู้น แม่ใหญ่ เอก
ว่าแต่งตัวอยู่กับปิ่นน้ำตาอย่างนี้เนาะ
หาพ้อนางเอก ฮอดโดนแล้วบ่ฮอดโดนแล้วบ่เนี่ย
แม่เอาน้ำโค้กแก้วนึงครับ
ฟัง2 นาทีวังหันค่ะ
เลิศหลงทางบ่
บ่หลงค่ะ
ออกมาจักโมง
ฮะ
ออกมาแต่จักโมง ก็
10 โมง ประมาณนั้น
10 โมง
รถยางแตกขาซ้อมรถ
แต่อยู่ไส
ยวน อันท่าพระ
อู้
ขั้นพยาบาล มื้อเช้า
แม่ แม่เอาน้ำส้มแก้วหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าสองขวด
มื้อเช้านี่ก็สอบรถ แต่ว่ารถมาทันเวลาแต่ว่าออกมาจากบ้านพักแต้น
มีน้ำ บริการขายอยู่หลังเวทีเด้อพี่น้อง
พยาบาล รถก่อนมาเขาเลย
แม่แล้วก็น้ำเปล่าสองขวดเด้อ น้องดรีมน้องดรีม
เบิ่งซื้อข้างหลังมีวะ เบิ่งมัน ปกติท้ายมึงสั่นล่ะ
เธอเป็นคนเลี้ยงฉัน งานวันเกิดฉันน่ะ
ไม่คนมาหาฉัน
เป็นแหลนอีตอเป็นแหลน
ได้อยู่ งานวันเกิดของขวัญ
หอมแก้มหอมปัวกับบอกคุณใส่ว่าให้ของขวัญวันเกิดให้หอมแก้มเธอหนึ่งว่าสั้น
อิหยัง ไผผู้ชาย
นั่นให้หอมแก้มคนละเทียเออพร้อมแล้วแล้วน้องดีมเนาะเขาว่าให้ของขวัญเกิดหอมแก้มใส่น้องดีม
<laughs> ใส่หอมไหม หอมไหม
หอมแก้มหน่อย
<laughs> เอาดีเพชรหนาจังซั่น
เอาโอ้นะอ่ะ บีก็ว่าให้อันเกบีก็ว่าให้เกต่อหลายโว้ย
<laughs> โอ้ย
เกต่อก็สั่นเขินเขา
เกลูก
เอาดิไปกลางเพลงโอ้ อันนี้ละ บ่ได้ดอ้ก
ต่างว่าได
เปลี่ยนแขวนคูณลอยบุญเปลี่ยนไงดิ
แม่
แม่โคค่ะแก้วหนึ่งค่ะ หนูว่าเอา
แม่ โอ้คุณ
ดีมาปอนแน่ดีมปอนอะไรเนี่ย
ดีวะ
ชูวับชูวับลันลันลัน
ยกไปนี่ได้ไหม
เฮ็ดยังเบียด มายก ตรงนี้ได้นะนี่
สองแคมะละกาบางนี่ อุ้ยจินตลาบ่นั่นจินตลาบ่ คือไปเลย
อะไรเฮียอีกแล้วหมูอะ
ความสวยแดนเซอร์หญิง เนี่ย มาใหม่มาใหม่อหย่าง
น้ำส้มเนี่ย
เอากิฟก็เอาทีมแล้วนั่น นี่เนาะ เมื่อไหร่เนี่ย
มีคนเขาเมืองบ่โดน ฮะ
เอาถ่ายคลิปเดี๋ยวพอได้ถึง10 นาที เจ้ากับ
10 นาทีกับพ่อแล้ว8 นาทีกับพ่อแล้วล่ะจะทายยังฮอด10แม่นบอกจะเทียบ่ถ่ายคลิปนั่น
ว่าวอยู
ว่าว่าหยัง
่ ก็ว่าวอยู่นั่นล่ะ
บอกแค่นี้ละ
บ่แนมโซกันกับหมู่อะ
ถ้ามาถามกับเบาๆ มาหากินง่ายแต่ลูกง่ายถือกล่องจะเซิร์นจะซื้อ เสียแต่เขาแช่คลิปหายไปไหนนะจ๊ะ
กูบ่แชร์ให้เด้อ
มันมีใครแช่นะจ๊ะต่อไปแช่ละ20 บาทบอกไว้เลย พี่น้องจำฟังคำไว้เด้อแช่ละ20
มาฝากช่องกับคนละ 20
บาท ห้ามฝากช่องพ่อ กูจะไปเช็คเบิ่งตัวมือนี่มีคนติดตาม41บ่ คันมึงมาฝากช่องกูพวกคนติดตามขึ้นมา45 4คนกูกินคนละ20
เอาก็ว่าเขามาแบบดูความ เสน่หา
โอ้ย
ไป ไปนับเป็นใบอยู่พุ่น ขางกกใหม่พุ่น
พูดไปอยู่แล้วกับอีดันไปหมดพูดจะไม่หาไป
ความสวยอะนะ เอาเก้าอี้มาให้แม่เราหน่อย
เวียนมึงก็บีด
คือนาง เหงาเถอะ ลงของก่อนพี่น้องลงของก่อน